หลังจากเช่ามาห้อยก็ไม่เคยแกะกรอบดูขอบนะ แต่วันนี้ก็จะดูนะขอบจะเป็นเหมือนขอบกระบอกเลยนะครับองค์นี้เรียบมาก แต่องค์ห่วงเชื่อมที่บ้านนั้นเป็น ค้างเลื่อยนะครับ แต่หลังก็เป็นแอ่งกระทะเหมือนกันนะครับ ชนะไพ่มา 70,000 เปิดกรอบชมขอบเลยครับ ห้อยแล้วชนะไพ่มา 70,000 เลยนะครับ <laughs> โอเค ข้างเลื่อยหลังยันครับ หมานมาก ขอบเรียบเลยนะครับ อย่างกับขอบกระบอกเลย หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว อีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนะ ติดตรงหูเหรียญ แป๊บนึงนะ ออกแล้ว หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับวัดจตุมาบพิตรนะครับ ห่วงในตัวนะครับ ห่วงเชื่อมก็มีนะครับแต่อยู่ที่บ้านไม่ได้เอามาด้วย อันนี้เอาพระสมเด็จเกศไชโยไปแลกกับเขามาแล้วก็ไม่ได้ แกะกรอบดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เอามาดูแกะกรอบดูครับ ก็เป็นเหมือนขอบกระบอกนะครับแต่ว่ามันก็มีเส้นลายๆนะครับ หลังมียันนะครับ ยันนี้ ชื่อยันอะไรนะ คล้ายๆหลวงพ่อกลวยยันเรียกทรัพย์เลยนะ ชนะไพ่มา 70,000 ห้อยพระ องค์อื่นไม่ได้ห้อยองค์นี้ชนะอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีใครเล่นด้วยแล้ว ส่องกล้องให้ชมหน่อย เรือก็สั่นตอนนี้อยู่บนเรือนะครับ สวยผิวเดิมเลยนะครับโหสมบูรณ์มากพระองค์นี้ เรือสั่นนะ คมมากผ่าสมบูรณ์นะครับ หลังเป็นแอ่งกระทะหน่อย แต่องค์ขอบกระบอกนั้น เอ้ย องค์ข้างเรือห่วงเชื่อมนั้นจะเป็นแอ่งเยอะกว่า มียันนะครับ มีจานมือยัน จานยันนะครับ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ วัดจตุมบพิตร เรือสั่น เรือสะเทือน